ช่วงนี้นะคะว่าอากาศเนี่ยร้อนแล้วนะคะ แต่ว่ารถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะคะ ร้อนแรงยิ่งกว่าค่ะฮอตสุดๆนะคะ มาไวไปไวมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีแค่คันเดียวในโชว์รูมเท่านั้นนะคะ กับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามร้อย ดี AMG นะคะ เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะคะ แถมคันนี้นะคะวิ่งน้อยสุดๆค่ะ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ Warranty ค่ะยังเหลือยาวๆนะคะ ถึงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง เลยค่ะ ราคาที่ BENZ NK ตั้งไว้นะคะ อยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ หล่อสุดๆ ฉุดไม่อยู่นะคะกับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามร้อย ดี AMG คันนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับสีภายนอกนะคะ ที่เป็นสีดำสุดเท่เลยค่ะ คันนี้นะคะหล่อสุดๆค่ะกับชุดแต่ง AMG Sport รอบคันนะคะ ด้านหน้าค่ะโดดเด่นตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ Distronic Plus นะคะ ซึ่งระบบนี้นะคะจะช่วยกะระยะห่างระหว่างรถนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้ดีเลยนะคะ แล้วก็การดีไซน์ของรถคันนี้เนี่ยบอกเลยค่ะว่ามีความพุ่งนะคะ เหมือน Shark Nose หรือว่าฉลามนั่นเองนะคะ คือดูสวยงามแล้วก็ดูดุดันนะคะ อยู่ในคันนี้คันเดียวเลยค่ะ ไฟหน้านะคะ สุดโฉบเฉี่ยวดวงนี้นะคะ เป็นไฟดีไซน์ใหม่นะคะ แล้วก็เป็นระบบใหม่ค่ะ อย่าง แอล อี ดี Multi Beam นะคะ ซึ่งในหลอดไฟนี้นะคะ จะมีถึง แปดสิบสี่ หลอดด้วยกันนะคะ ให้ความส่องสว่างได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ล้อแม็กค่ะ เป็นล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตนะคะ จาก AMG ค่ะ ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นถึงสัดส่วนด้านข้างนะคะ เป็นรถสปอร์ตซีดานสไตล์คูเป้นะคะ ที่มีความเท่แล้วก็ความ cool แบบนี้เลยนะคะ หลังคาค่ะจะลาดเอียงจรดฝาท้ายกระโปรงแบบนี้เลยนะคะ แต่คงความสะดวกสบายในการใช้งานแบบ สี่ ประตูค่ะ คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับกระจก frameless หรือว่ากระจกไร้ขอบแบบนี้นะคะ ดูเท่สุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Keyless Go Package นะคะ หลังคา Sunroof นะคะ แล้วก็ด้านท้ายของเขาค่ะ ดีไซน์ไฟนะคะ สุดโฉบเฉี่ยวเลยเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ ให้อารมณ์นะคะ ความสปอร์ตได้เป็นอย่างดีเลย และที่สำคัญนะคะ ยังมี Hand Free Access นะคะ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอีกด้วยนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าตัวท็อป Full Option มาก ๆ นะคะ นอกจากดีไซน์ต่างๆนะคะ รวมถึงออปชันแล้วนะคะ ในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดมากจริงๆนะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ขนาด สองพัน ซีซี นะคะ ให้กำลังสูงสุดถึง สอง ร้อยสี่สิบห้า แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ และ top speed สูงสุดที่ทำได้นะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย นะคะ เพียงแค่ หกจุดสี่ วินาทีเท่านั้นนะคะ คันนี้เนี่ยนอกจากความแรงแล้วนะคะ ก็ยังมาควบคู่กับความประหยัดอีกด้วยนะคะ อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะมีคันเดียวในโชว์รูมเท่านั้นนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบจองมาเลยนะคะ เพียงแค่ add ไลน์ค่ะที่มุมขวามือของท่านผู้ชมนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ตอนนี้ได้เลยนะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ที่ว่าฮอตร้อนแรงแล้วนะคะ เข้ามาภายในเนี่ยต้องบอกว่า cool มากนะคะ ที่ cool ไม่ใช่อะไรนะคะ คือแอร์เย็นมากนะคะ คันนี้นั่งแบบสบายๆเลยนะคะ เหมาะจะเป็นรถครอบครัวก็ได้หรือว่ารถผู้บริหารก็ดีนะคะ การดีไซน์ของเขานะคะ ตัว trim ค่ะก็จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยนะคะ ข้อดีของเขานะคะก็คือดูแลรักษาง่ายนะคะ แถมจะดูหรูหราก็ได้คลาสสิกก็ดีนะคะ เสริมบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะคะ ด้วยไฟ Ambient Light ค่ะที่สามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีเลยนะคะ และคันนี้ค่ะตัว ซี แอล เอส นะคะ ต้องบอกเลยค่ะ นี่ค่ะ ตามช่องแอร์ต่างๆนะคะ ตัวกิมมิคของเขาเนี่ยก็คือจะมีไฟ Ambient Light นะคะ ซ่อนอยู่ในไฟช่องแอร์แบบนี้ด้วยนะคะ เพิ่มความฮารุฮาราให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นเลยล่ะค่ะ และหน้าจอของเขานะคะ ก็เป็นหน้าจอ Wide Screen Cockpit นะคะ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อมัลติมีเดียต่างๆได้นะคะ พร้อมรองรับระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto อีกด้วยค่ะ คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับ Wireless Charger นะคะ ไม่ต้องชาร์จแบตแบบให้ยุ่งยากเลยนะคะ เพียงแค่เราค่ะสอดมือถือเข้าไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็สามารถชาร์จแบตได้แล้วนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะยังมาพร้อมกับเครื่องเสียงนะคะ Burmester Surround Sound System อีกด้วยนะคะ และก็ยังมีระบบ Parking Pilot ค่ะ เป็นระบบช่วยจอดรถแบบอัตโนมัตินะคะสำหรับสาวๆหนุ่มๆนะคะ ที่ถอยรถไม่คล่องเนี่ยระบบนี้เนี่ยก็ช่วยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ด้านหลังของ ซี แอล เอส รุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่าต่างจาก ซี แอล เอส รุ่นก่อนๆแบบสิ้นเชิงเลยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ตรงกลางนะคะ แยกแบบเป็น private แต่ว่ารุ่นนี้คันนี้นะคะ คือสามารถนั่งได้ถึง สาม คนด้วยกันนะคะ คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีแบบ private แบบนั้นแล้วนะคะ นั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น leg room หรือว่า head room นะคะ ยังเหลือพื้นที่อยู่มากๆเลยนะคะ และคันนี้นะคะยังมีม่านหลังที่เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสวยเต็ม สิบ ไม่มีหักเลยนะคะ สวยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยค่ะ ตัวรถคันนี้นะคะ ปีใหม่มากๆค่ะ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ และเลขไมล์วิ่งน้อยสุดๆนะคะ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แถม Warranty ค่ะยังเหลือยาวๆนะคะ ถึงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ กับราคาที่ BENZ NK ตั้งไว้ค่ะ อยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการตรวจเช็ครถก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ ก็สามารถ Booking ออนไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ แอสไซ ค่ะ เอ็น เค Service Center นะคะ เป็นอีกหนึ่งบริการดีๆ ที่เราใส่ใจจาก BENZ NK นะคะ สวยเต็ม สิบ ไม่หักเลยนะคะ เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดแถมยังวิ่งน้อยสุดๆ ค่ะ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามร้อย ดี AMG นะคะ เป็นตัวท็อป Full Option นะคะ กับราคาเพียงแค่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ แถม Warranty ค่ะ ยังเหลือยาวๆ ถึงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง เลยค่ะ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการสำหรับวันนี้นะคะ เมเม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ